ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจวันนี้ อยู่ที่สำนักครับมารับลูกศิษย์วันนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศลงให้ชมสักนิดหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้ลงสำนักเลยช่วงนี้วันนี้ก็เลยถือลงสำนักเพิ่งจะได้ทานข้าวตอนนี้เวลาก็ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบสามนาทีครับมื้อนี้ทานข้าวครับ ผัดกะเพราครับในระหว่างที่ทานก็มีตัวอะไรไม่รู้นี่นะครับมานั่งเฝ้า นะครับพระเอกของเราอันนี้ทองขอมือหน่อยลูก ข้างนู้นไม่เอาข้างนู้น ข้างนู้น อ่าน้องทองนะครับทองท้องแล้วก็ ฉลามครับใครมาจะรู้จักดีไอ้หลามอย่างที่มีเทพสามตานี่อมเทพสามตามาดนใจเทพสามตามันขอมือ เอาทองขอเป็นคนเดียวนะครับนี่มานั่ง หากินเขาน้ำพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวทีมเขาลงที่กินบ่ ครับ เอาหลาม นี่นะครับ โอ้ยไม่แม่นเลย อืม ไม่แม่นเลยฉลาม เอา ก็ใครอยากมาไหว้ปู่ก็สำนักเปิดปกตินะครับหลายคนถามว่า สำนักเปิดบ่เปิดปกตินะครับเนาะอืม อืมอร่อย เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับอืม ก็ใครอยากมาไหว้ปู่ ก็มาได้นะครับช่วงนี้ก็ ถือโอกาสมากราบหลวงปู่ศิลาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็อุทยานของหลวงปู่ศิลาอยู่ใกล้ๆกันเวลามาถึงปู่ศิลาก่อนแล้วก็ค่อยลัด ป่ามาก็จะมาสำนักออนอตตี้ครับ เนาะตอนนี้กาฬสินธุ์เหมือนเมืองเทวดา เมื่อกี้ก็หลวงพ่อชุมพร ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตตอนนี้อยู่ที่หลวงปู่ศิลา ผู้คนมาทั่วประเทศครับอืมเหมือนสำนักเราเมื่อช่วงเดือนมกราคนก็มาทั้งประเทศ วันนี้เหมือนกันตอนนี้คนทั้งประเทศไปอยู่ที่ปู่ศิลานะครับเนาะ ก็เปิดนะครับช่วงนี้อยากเจออาจารย์คือมาเนี้ยการมามาถึงซุ้มดอกไม้เนี่ยเนี่ยซุ้มที่มีธูปมีเทียนก็บอกทีมงานว่าอยากเจออาจารย์เขาก็จะแจ้งเวลาที่อาจารย์จะลงเรารอได้ไหมเราก็ เราหรือว่า เราอาจจะไปเที่ยวที่อื่นก่อนค่อยกลับมาอย่างเงี้ยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา คือมาก็ช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าไม่ได้ลงนะครับ ช่วงเช้าโอ้อยากเวียกอยากงานอยู่ครับ หลายอย่างครับพี่น้อง เนาะไม่กินเขาน้ำกันเลยตอนนี้ฝนเหมือนจะเทลงมาที่กาฬสินธุ์ที่ไหนฝนตกกันบ้าง อืม อืมแป๊บหนึ่ง คืออย่างเงี้ย เมื่อเช้า อาจารย์ลงคลิป ที่พาเที่ยวสำนักพาชมถ้ำพญานาคไป ปรากฏว่า ผลตอบรับดี เอฟ ซี ดู ยอดสูงอืม เพราะยามเห็นว่าความพี่น้องมันเสียมันระยับ อืมพายให้หมา <laughs> ยอดสูงนะครับ ก็ เลยทำให้อาจารย์น่ะมีกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับขอบคุณที่คอมเมนต์แล้วก็ยอดคอมเมนต์เยอะมาก สองถึงสามร้อยเลย นะครับก็ ทำให้อาจารย์เนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิป ก็แปลว่าทุกคนเนี่ย มาดูคลิปไม่ได้ดูแค่ตัวเลข อาจารย์ไม่ได้ให้แนวทางไม่ได้ใบ้ แนวทางแบบเหมือนครั้งก่อน ทุกคนก็ยังมาดู แปลว่าทุกคนเนี่ย ชื่นชมแล้วก็รักศรัทธาในองค์ปู่ในตัวอาจารย์นะครับขอบคุณมากๆอย่างนี้อาจารย์ก็จะทำคลิปให้ทุกวันทุกคนว่าดีไหม อ่าปกติที่ไม่ได้ทำก็คือไม่รู้จะทำอะไรให้ดูเพราะว่าไม่ได้ใบหวยไง ไม่ได้ใบลอตเตอรี่แล้ว ก็เลยจะอ่ะแต่ถ้าเป็นคลิปทั่วไปแบบนี้ก็อ่ะทุกคนดูก็โอเคเดี๋ยวจะทำให้ทุกวันนะครับ ไปตึ้งแหไปไซไปเรียนท่งหน้ากันจีอัดคลิปให้พี่น้องเบิ้งเพราะได้หายคิดถึงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวกับหมากับพี่น้องอืม เบิ่งมันเด้อเดี๋ยวจะเอาเน่าหล่อมันดู ลาม โอ้ยแม่นยังเลยลามเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวพูดเรื่อง เมื่อวานแก้บนใช่ไหมแก้บนปู่ ครั้งแรกอาจารย์เอาเงินใส่ปากปู่เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครั้งที่สองเจ็ดสิบแปดบาทครั้งที่สามยี่สิบแปดบาทครั้งที่สี่ เจ็ดสิบสองบาทอืม แล้วก็เลยเอาแบบ ยอดเยอะๆใส่ปากปู่เจ็ดร้อยยี่สิบแปดกับเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับใส่ปากปู่นะทุกคนสาธุเอานะครับแก้บนเสร็จแล้วนะครับขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงแล้วกันเฮงๆปังๆนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ฟ้าฮ้องบึ้มๆเลยนะครับใครจะมาสำนักเนี่ยถ้าไม่อยากเข้าป่าให้เราตั้งว่าอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับพอมาถึงอำเภอนามนค่อยตั้งตำหนักปู่ใหญ่ออนอตหรือว่ามาหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็ลัดป่ามานะครับเนาะเออใกล้ๆกันประมาณจักโลเลยวะ สามสิบบ่วะ
เนี่ย
จากหลวงปู่ศิลายี่สิบกิโลไม่ไกลครับไม่ไกลแต่ว่ามันเข้าป่าประมาณนั้นแหละยี่สิบกิโล
มันก็ประมาณนั่นแหละ สามสิบอ่ะประมาณยี่สิบเก้าสามสิบ
อืมประมาณยี่สิบเก้าสามสิบยี่สิบเจ็ดประมาณนี้
เป๊ะๆเลย
อืมยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด สองเจ็ดกิโล อืม เอา มาเลยพี่น้องกินเขาครับ
จักโลอ่ะ
สองเจ็ดกิโลอืม ไหนๆพี่น้องพี่น้องเขาเข้าใจดีอยู่ดอก ผมบอกเรื่องกัน ทางกินเขาเลยพี่น้อง อืม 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 หมูทอง อ้าว นะครับก็คลิปวันนี้ ก็ขอดูยอดเม้นต์อีกหน่อยนะครับเนาะใครที่อยากบูชาเสื้อ อืม ชาวัตถุมงคลนะครับเสื้อมีทุกสีเลยนะครับเนี่ย สีส้ม สีเขียวเหรอ สีแดง สีขาวก็มี สีดำก็มีนะครับใครอยากได้เสื้อนะครับเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้ แอท ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ จี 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 เค เอ็กซ์ ที เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเลขบัญชีมีเลขบัญชีเดียวบจกนอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้น ส่วนตอนนี้กำลังฮิตเลยก็คือด้ายแดงกับถุงทองเนี่ยนี่เกี่ยวกับการเก็บทรัพย์เก็บเงินเรียกเงินเรียกทองอันนี้สองร้อยห้าสิบเก้าครับใช่ไหมอืมเดี๋ยวค่อยไปบูชาในไลน์ส่วน กำไรชนะจนเนี่ย นะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับมีจำนวนจำกัดแล้วก็เอ่อ เหรียญชนะจนนะครับน้องใครอยากบูชาเด้อนะครับตอนนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหา ส่วนแนวทางที่เห็นต่างๆที่มันมีรูปอาจารย์น็อตไปลงคือปลอมนะครับทุกคน อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อมิจฉาชีพแล้วก็ TikTok เอาไปลงนี่ก็คือปลอมใน TikTok อาจารย์แทบไม่ได้ลงอะไรเลยแล้วก็ไม่ลงเกี่ยวกับแนวทางอาจารย์จะเต้นแรงเต้นกาไป คือไปเห็นแล้วคนก็มาด่าคอมเมนต์ด่าก่อนที่เราจะด่าอะไรเราก็ใช้สติถ้าเราด่าแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะแปลว่าเราไม่ใช้ตรงนี้เราเลยเราด่าไปแปลว่าเรา ปอสระอึกนะครับเด้อเราก็ต้องคิดก่อนนะบางคนด่าไม่ดูตาม้าตาเรือด่าอย่างเดียว นี่คือคนที่ไม่มีความคิดนะครับเออเราต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยนี่มันเพจปลอมอืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะรักษาสุภาพใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ก็คอมเมนต์ให้หน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะลงให้ชม ต่อไปก็จะพาไป ขอพรไปมูเราจะพาไปมูครับติดตามรายการของเรา อ่าพาไป อืมเรามูก็ เศรษฐีสายมูอ่าเราจะไปพบกับรายการเศรษฐีสายมูนะครับอืมเด้อทุกคน นะครับเนาะโอเคขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนใครบูชาอะไรก็ เอ็น ห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ จี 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 เค เอ็กซ์ จี เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันใครอยากได้ธูปไปจุดนี่ครับปลุกเสกเรียบร้อยนะเอาไปจุดเอาเองในช่วงนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาจจะไม่มีสาระก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันก็ไม่มีจริง <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่น้อง